เบิ่งลูกชิ้น
คือโดน แอปก่อนนะแก ถ้าหน้าฉันไม่ใสอย่าลงนะแก
ไปให้เขาเจ้าเข้า
นึกว่าอยู่ทงสมุทรสาคร สุดยอดเลย แซ่บบ่อยากเข้มเนี่ยแซ่บ ตอนหนึ่งตอนหนึ่ง
เอาตาเหลือกเลยบัดนี้โอ้ย เอาพอแล้วไปเบิ่งแล้วอยู่ในโทรศัพท์คุณ
เอานี่ละนี่
อ่ะท่านไหนอยากจะทานฝีมือน้องอีฟชำนาญอีสานพาสวบนะเรียนเชิญได้เลยนะคะหลากหลายเมนูวันนี้ตำโดยน้องอีฟชำนาญแน่นอนนะตัวจริงเสียงจริงเลยและเริ่มต้นที่เมนูละห้าสิบบาทอย่าเฝ้านี้ค่ะอย่าเฝ้านี้ค่ะอย่าเฝ้านี้มาก่อนนะคะมาอ่ะปรุงก่อนนะคะมองนี้มันอย่างดีนะมา
เออ นี่ล่ะ โอ้ตายห้านี่ละนี่ นี่คืออีอีสานพาสวมนะครับ เอ้ย วันวันนี้มาเที่ยว งานนะฮะ
งานเจดีย์
เออฮะ
งานเจดีย์ปากน้ำ
งานเจดีย์ปากน้ำนะจ๊ะ
หุ่นหุ่นหอคอยหุ่นหุ่นข้างเทิงเด็ก
ไปเดิน เอานี่เอาใส่นี่เอาใส่กระห่ม ฝนก็ตกแรงแรง เย้มันมีอยู่ได้ โอ้ฝนตกโคตรแรงเลย ว้าว ฝนตกโคตรแรงคนก็เดินเยอะ คนก็ยังเยอะ
ตกก็มาคนเปียกหมดแล้วล่ะ
ล่าสุดงานเจดีย์ปากน้ำน้ำท่วมนะครับ อุ้ย
นะเอาว่าเห็นแม่เหยมองน้ำท่วมๆนะ
ฮะ
ล่าสุดน้ำท่วม ตรงนี้น้ำน้ำ
อุ้ยอย่าเตะน้ำใส่กันแม่ ไปหาหูฟังให้มันได้เลย
มันไม่เห็นปะ
ดูดิของได้เดินวันนี้ อุ้ย ขนาดฝนตกคนก็ยังเยอะอยู่นะ นี่แหละมันน่าจะมีอยู่นี่ แถวนี้นะ
ได้ลองชิมอ่ะ
กลับแล้วนะครับ อู้บรรยากาศงาน คนโคตรเยอะ อุ้ยคุณอาเด็กน้อยเรียนฝุ่น กลับแล้วครับเออ โอแลนไปรถเอาเดี๋ยวนี้ นี่เราก็เดินเดินทางกลับแล้ว